สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาพบกับชิงอนอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาเปิดการ์ด Magic the Gathering Wilds of Eldraine
อ่าโอเคอันนี้คือซองสุดท้ายแล้วนะ
ใช่ครับ หวังว่าจะได้การ์ดแบบ
อืม
mythic นะครับ
<laughs>
แล้วก็ฟลอยสวยๆ
อ่า จะได้ไหมนะมาลุ้นกันนะ
มานะครับ
โอเค
เปิดมาแบบ
อืม โอเค
เท่ๆอ๋อ Magic the Gathering Arena Magic has never been
อืมโอเค
เฮ้ยมันมีเกมการ์ดแล้วนะครับ Magic มีเกมการ์ดแล้ว
อ่าใช่แต่ว่าของมันเล่นได้แค่เฉพาะฝั่งอื่นอ่ะของในไทยมันยังเล่นไม่ได้นะ
ครับ โอเคครับ
เออ มันต้องแบบว่าโหลดเซิร์ฟเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ไปประเทศอื่นถึงจะเล่นได้
ครับ มาเริ่มกันที่ Diminisher Witch
อืมโอเคโอเค
เป็นแม่มดนะครับ
อืม
ต่อมา Shatter the Earth
อ่าโอเคโอเค
เป็นคล้ายๆอัศวินนะครับ Return Triumphant
อืมโอเคโอเค
ต่อมาก็เป็น Unruly Catapult เฮ้ย
อืม
แอบสวยอยู่เหมือนกันเนี่ย
อ่าโอเค
ต่อมา Trouble Maker LP
อ่ามันชิวๆต้องมาตรงกลางเหมือนเดี๋ยวนี้มันเซ็นเซอร์เออเซ็นเซอร์มันแปลกๆอ่ะโอเค
ครับ
มันไม่ค่อยโฟกัสที่การ์ดบางทีอ่ะ
อ๋อ โอเคครับ
เออ
Torch the Tower อีกแล้ว
อืมโอเคโอเค
Besotted Night
อ่าโอเคโอเค
ชัดไหม Warehouse Tabby
อืมอ่า
ค่าหนูตัวเดียวมาเป็นฝูงเลยครับ
อ่าอ่า
โห uncommon ยังไม่ออกเลยใช่ไหมครับเนี่ย
อืม
Frostbird Guard
อ่าโอเคโอเค
อันนี้ยัง common อยู่นะ อ๋อ uncommon ใบแรก ดีใจมากเลย Dutiful Griffin
อ่าโอเคมา
เป็นนกยักษ์นะครับ มาเป็น uncommon ใบที่สอง Howling Gale Fang
อืมโอเค
ครับต่อมาก็ Spells Corn Coven uncommon ใบที่สาม
อืม โอเคโอเค
โอเคครับ มาต่อกันที่ Rare ใบที่หนึ่ง Pollen Shield Hair
อ่าโอเคโอเค
สวยนะเนี่ย
อืม
ต่อมา เฮ้ย สมหวังฮะ
อะไร
mythic
ไอ้ยาได้ mythic เออมันไม่โฟกัสอ่ะ
น่ารักอ่ะ เอ้า
อ่าเดี๋ยวตรงกลางให้หน่อย
ชิบ
อ่า เออน่ารักดีว่าเป็นเป็ดว่ะ
น่ารักแล้วก็มีไข่ทองนะ
เออเออเออ
โอเคครับ
มันไม่โฟกัสให้แต่ไม่เป็นไรอ่ะ
ครับ plants เป็นการ์ดแลน
อื
ประมาณนี้โฟกัสไหมครับ
ม โอเคโฟกัสแล้ว
โอเค
เออ
แล้วการ์ดนี้โฟกัสยัง
มันไม่ได้โฟกัสแต่ขึ้นมาโชว์อีกทีก็ได้
อันนี้นะครับเป็นการ์ด mythic
อ่าสวยจังอันนี้เออน่ารักดีอันนี้
ได้
แต่ไม่มีฟอยล์เหรอ
ไม่มีครับ
โอ้เสียดายจังเลย
โอ้ไม่มีฟอยล์
เออ
แต่ชิวว่ามันก็ กลางๆครับ
เออกลางๆนะ
ครับ เพราะว่ามันมี rare กับ mythic
อืมโอเคได้ได้ได้
แล้วก็ uncommon อีก3ใบ
<laughs> อ่า
ใช่ไหม
เออ
<laughs> โอเคครับสำหรับวันนี้ใครถูกใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เออ